วรักษ์รอเซนและผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับยังคงหยุดยาวกันต่อในช่วงสงกรานต์นะครับแต่ว่า Voice นั้นก็ยังคงชวนทุกท่านคุยเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของพวกเรานะครับก็ติดตามเราได้เที่ยวอยู่ที่ไหนนะครับทั่วไทยทั่วโลกติดตามเราได้นะครับบน YouTube แล้วก็ Facebook เพราะว่าเดี๋ยวนี้ดูได้จากทุกที่นะครับ YouTube ก็ใช้ Voice TV แล้วก็ Facebook ก็เป็น Facebook ของ TalkingThailand นะครับ
นะฮะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าสินค้าของ Voice Plaza ยังคงมีลดราคากระหน่ำมากมายนะครับเซ็ตสงกรานต์นี่ก็ยังคงขายแม้ว่าจะล่วงเลยสงกรานต์ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตที่มีทั้งกาแฟนะครับห้าซองมีแก้วน้ำด้วยเนี่ยเหลือหกร้อยห้าสิบเก้าบาทมีเซตหมูแผ่นนะครับ spicy สาม original สามน้ำพริกตาแดงสองเหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
มีเซตโกโก้สอง
อ่า
ชาอย่างละหนึ่งเหลือสามร้อยห้าสิบเก้ามีเซตยาสีฟัน
นะฮะ แล้ว อันนี้เซต
อืม
สองสบู่สาม
สุดท้าย นะ
อืม
ห้าร้อยยี่สิบเก้า
นะครับก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะฮะ
ค่ะ อืม
นะฮะ
อยากได้ตรงไหนเพราะว่าถ้าไปดูส่วนลดแล้วก็ลดเยอะพอสมควร
อืม
นะครับ
สินค้าเป็นชิ้นๆก็มีลดนะฮะ
ใช่ซึ่ง
สามารถเข้าไปดูได้
แม้ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์แต่ว่าเราให้ยาวจนถึงสามสิบเมษายนนี้นะครับหรือว่าใครชอบยาสีฟัน
อืม
ตุนเอาไว้เนี่ยไม่เคยมีราคานี้มาก่อนนั่นคือห้าหลอดหกเก้าเก้าเขากด
นะ
โอ
สิ
โอ้โห
้เดี๋ยวกำลังคิดงั้นเรา
เหลือหลอดละร้อยยี่สิบ
หก
ต้องไปตุน
กว่าบาท
เก้า
ไว้บ้างหรือเปล่าเนี่ย
เออเนี่ย
นะ
เหลือร้อยสามสิบ
ตกแล้วเหรอ
สามสิบเก้าแต่ช่วงเซลล์นี้ผมจัดไปแล้ว
เก้าบาทเท่านั้นถูกมา
จากแซว
อืม
จัดไปแล้วเอา
นะ
คราวที่แล้วใช่ไหมที่
ไปเก็บแล้วไปใส่ตู้
Voice Space
ถ้าใจวิโรจน์ซื้อนี่หรือยังทูน่าหยองตราบางแบกอะ
เรียบร้อย ซื้อไปครับแล้วก็หมด
เพราะไม่เคยเซลล์มาก่อน
แล้วก็หมดในพริบตาพี่
ไม่เคยเซล ของแบบพรีเมียม
ห้าซองห้าถุงเนี่ยปกติสี่เก้าห้าหรือสามเก้าเก้า
อ๋อ
นะ
อ๋อนะฮะ
อ่า
นะลดเยอะมากแล้ว
อันนี้คือเป็นเซลล์ส่งช่วงรับรับช่วงสงกรานต์
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น
ทั้งปีสาดน้ำกันทั้งปีเอ๊ะทั้งเดือน
เราเชื่อว่า คนอยู่บ้านกันไง
อ่
อืม
บางส่วนเขาก็อยู่บ้านหรือแม้จะกลับภูมิลำเนาก็อยู่บ้านก็ตุนของกงของกินไว้หน่อย
า ค่ะ อยู่บ้านจัดเลี้ยงจัดเลี้ยงกินกัน
อืม
อ่า
ทั้งวันค่ะ
ครับ
ประมาณนั้น
สงกรานต์เวลาครอบครัวใหญ่มาเนาะก็ต้องมีแบบว่าพวกสนง
นะ
snack ต่างๆวางไว้บนโต๊ะอาหารก็
นอกจากนี้นะครับก็มีแบบสินค้าเดี่ยวๆนะครับอย่างเช่นกระเป๋า Your Voice Matter เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งสี
อ่
อ่า
ขาวแล้วก็สีแดง
า
อ๋อลดเท่ากันละตอน
โอ้ลดมาก
ใช
นี้
เล่ยอืมค่ะ
นะครับโอ้เยอะมากลองเข้าไปดูได้นะครับ
โอ้โห น้ำปลาร้านี่มาแล้วเหรอฮะใครที่เป็นแฟนคลับสี่ขวดหนึ่งร้อยบาท
กลับมาแล้วนะครับ สี่ขวดร้อย
ค่ะ
อืม
โอ้โห
นะ
น้ำพริกคางกุ้งอีก
ห้าแถมสองปกติห้าแถมหนึ่งนะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้แถมสองเลย
ห้าแถมสอง สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับสนใจสินค้าของ Voice Plaza ไปได้นะครับที่ voice tv dot shop แล้วก็ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรามาในทุกช่องทางเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเศรษฐกิจของ Voice ก็ขับเคลื่อนด้วยแรงสนับสนุนจากทุกๆท่านแหละครับที่สนับสนุนสินค้า
ค่ะ
Voice Plaza ของเรานะครับแต่
ครับ
อืม
ว่าถามว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงวิกฤตแล้วหรือไม่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินก็ยังคงตรึงดอกเบี้ยไว้ที่ห้า
นะ
สอง
สองจุดห้า
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
จุดห้า
เปอร์เซ็นต์
ต่อไป
อืม
โดยให้เหตุผลว่าถ้าหนึ่งก็คือเศรษฐกิจไทยยังเป็นยังดีอยู่นะ
อืม
เขาเหตุผลอย่างนี้
ครับ
อืม
อ๋อโทษเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยแย่
อืม
อ่า
แต่
แล้วก็สองนะฮะบอกว่าถ้าเกิดการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะทำให้เกิดการไหลออกของ
อืม เงิน
เงิน ทำให้ค่าเงินบาทตก
อืม
แล้วก็จะนำไปสู่เงินเฟ้อทีนี้กลับไปอันแรกก่อน
อืม
นะฮะบอกเศรษฐกิจไทยไม่ดีตอนนี้ยอมรับแล้วใช่ไหมฮะว่ามันไม่ดี
อืมอืม
ทีนี้
ถ้าไม่ดีแล้วคุณไม่หยอดน้ำมันเครื่องในการลดดอกเบี้ยเหรอฮะ
ใช่ นั่นสิฮะกลายเป็นว่านโยบายการเงินไม่ได้มีส่วนช่วย
ไม่ช่วยเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ในการที่จะกระตุ้นให้เกิดการเติบโตเศรษฐกิจนี่คือการสิ่งที่เราเรียกว่า
อืม
ประคับประคองไปก่อนในขณะที่มีคอสก็คือดอกเบี้ยของประชาชนที่จะต้องจ่ายและสุดท้ายที่คุณเป็นกังวลเรื่องเงินเฟ้อมันฝืดมาหกเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ สูงขึ้น
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเฟ้ออยู่ในกรอบที่พวกคุณทำข้อตกลงกับกระทรวงการคลังเองคือให้อยู่ในกรอบ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณบริหารจัดการให้มันอยู่ในกรอบนั้นได้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถูกไหมฮะ
อืม อืม
อืม
อืม
บอกว่ากลัวน้ำมันจะขึ้น เดี๋ยวเฟ้อแล้วน้ำมันจะขึ้นมันก็ขึ้นด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
มันขึ้น มันขึ้นมาเรื่อยๆแล
ขึ้นด้วยตัวขอ้งมันเองอยู่แล้วแล้วก็รัฐบาล
ว ค่ะ
กลัว
ก็พยายามที่จะ manage ประมาณนึงอยู่แล้ว
ใช่ฮะ กลัว
อืม
นะครับ
capital flight ถามว่าผมไปนั่งดูนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์วิโรจน์เงินทุนไหลออกมาไหลออกมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วเป็นแสนแสนล้านไปแล้ว
ครับว่า มันออกมาตั้งใช่ครับ นะฮะพี่เก๋เนี่ยผมมาไล่ดูประเทศอื่นๆเนี่ยนโยบายอ่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยสี่เปอร์เซ็นต์กว่าหมดนี่ในประเทศกำลังพัฒนาอ่าประเทศพัฒนาแล้วนะฮะ
อืม พัฒนาแล้วค่ะ
เออ
ถ้าเขาไปเขาไปตั้งนานแล้วพี่
อืม
เออ
เออ
เรา สองจุดห้า นี่ก็ถือว่าไม่ได้สูงอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นลงไปได้อีกไงคือมันสูงสุดของ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
เรา
แล้วที่คุณเป็นกังวลโอ้ยเดี๋ยวลดเดี๋ยวมีผลกระทบ สองจุดห้า เนี่ยมันคือดอกเบี้ยนโยบายที่มันเป็นปัญหาคือที่มันขึ้นกันอยู่ที่ธนาคารพาณิชย์
อืม อืม
ส่งต่อไปที่
คุณต้องไกด์
เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เท่าไหร่แล้วคุณบอกว่าคุณจะไปกำกับดูแลส่วนต่างของธนาคารพาณิชย์ให้ดูดอกเบี้ยเอ่อในลดไม้ตัวนิมเนี่ย
เออ อ่าฮะ
ไม่เห็นคุณทำอะไรได้เลยอ่ะ
เขาบอกไม่ใช่นะไม่เขาไม่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของเขา
เดี๋ยวนะคุณจะปล่อยด้วยนโยบายของคุณทำให้เขามีกำไรมากขึ้นไปเรื่อยๆนี่ไม่ใช่หน้าที่เหรอฮะ
อืม อืมค่ะ
อืม
กำไรนั้นมาจากไหน
อืมก็คือเนี่ยแหละ
ก็
ก็มันก็มาจาก regulation ของคุณไงถูกไหมฮะ
ดอกเบี้ยจากการกำหนดอืม
อืมอืม
แต่อันนี้คือปัญหาวนเวียนกันของคนที่บริหารจัดการการเงินแต่การคลังเนี่ยเขามีหน้าที่ไม่ได้มองที่เรื่องเสถียรภาพเพียงเดียว
เออ
อืม
เขาถือว่าการแก้ไขปัญหาเสถียรภาพหรือปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนี้การเติบโตทางเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่นโยบายการคลังคุณต้องทำให้เศรษฐกิจโตครับมันจะเป็นคำตอบสำหรับทุกอย่าง
อืม
เออ
อืม
สมมติรายได้โตแล้วถ้ามันเฟ้อน้ำมันขึ้นคนยังพอรับได้
ค่ะ
ถูกไหม
เออแต่นี่คือค่าครองชีพขึ้นแต่ว่าคุณไม่ทำอะไรให้รายได้ประชาชนเติบโตเลยเนี่ยทุกอย่างมันก็ยิ่งถอยลงไปดูสิครับว่ารัฐบาลพยายามไปใช้มาตรการด้านการคลังในการที่จะเร่งเครื่องประคับประคองไม่ให้เศรษฐกิจมันหยุดชะงักหรือถอยอย่างเช่นมาตรการอสังหาชุดใหญ่ที่ออกมา
นะ อืม
อืม
อ่า
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
ออกอสังหาชุดใหญ่ออกมาตามแล้วก็ตามที่ดอกเบี้ยมันยังสูงอยู่เนี่ยการที่คนไปกู้ซื้อบ้านก็ยังต้องเผชิญกับต้นทุนที่มันสูงอ่ะเออ
อืม นะฮะ
อืมก็จะไม่ช่วย คือเรามองจากคนข้างนอกที่เป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่านโยบายของแบงก์ชาติอะมันมันมีลักษณะ passive นะคะซึ่งอาจจะเป็นจุดยืนของเขาบอกเขาจะ
อืม
passive เขาจะไม่ทำอะไรที่เป็น active แต่ พอมองเศรษฐกิจเป็นส่วนๆแบบเนี้ยแยกส่วนการเงินการคลังโดยที่มันไม่บูรณาการประสานงานไปด้วยกันน่ะ
อืม
มันมันมันแค่
มันไปต่อไม่ได้ไง
มันมันสัญชาตญาณคนมนุษย์ปกติอ่ะมันมีเครื่องจักรหนึ่งเครื่องฝั่งหนึ่งเดินไปอีกทางหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะยื้อไว้ไม่ให้เดินไปข้างหน้ามันก็ไม่
ใช่ไหม อืม
make sense ไงคือมันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคำถามก็คือว่าตัวธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะต้องถึงเวลาที่ต้องทบทวน philosophy หรือปรัชญาการทำงานของตัวเองหรือเปล่า
อืม
อืม
ในการที่จะเป็นผู้แบบ regulator แบบไม่สนใจว่าโอเคเสถียรภาพของประเทศอยู่แต่เสถียรภาพของประชาชนไม่มีอยู่แล้ว
อืม
ถ้าประชาชนไม่มีเสถียรภาพอยู่แล้วอะประเทศมันจะมีเสถียรภาพได้อย่างไร
ในระยะยาวได้ยังไงและ
ใช
ใช่ป่ะ
่
สุดท้ายคุณก็ต้อง
อันนี้คือ logic ง่ายๆของประชาชนน่ะ
แล้วคุณก็ต้องดำเนินนโยบายแบบนี้ไปเรื่อยๆมัดมือ
อืม
อืม
มัดเท้าคนไปเรื่อยๆแทนที่เขาจะมีโอกาสในการกระตุ้นให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม
อืม
คุณอ้างปัญหาเรื่องโครงสร้างมันก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับเพราะว่าเพดานในการไปกู้หนี้ยืมสินของรัฐบาลมันเต็มแล้ว
ค่ะ
ใช
อ่ะ
อืม่อืมอืม
ถูกไหมทีนี้ ถ้าคุณไม่สร้างโกรธ
อืม
รัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะทำให้หนี้มันลดลง
อืมก็ไม่มีเซอร์พลัสมา
ใช่ไหมฮะแล้วมีพื้นที่เพื่อ
ค่ะ
อืม
ที่จะไปกู้เพิ่มเพื่อลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
ลงทุน อืม
ทุกคนท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองบอกแก้ปัญหาที่โครงสร้างถามว่าโครงสร้างมันดีดนิ้วแล้วได้เหรอ
แล้ว
อืม
ถามว่ากี่โมงเอาวันนี้มันทำได้เหรอมันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละ
อืมค่ะ
แล้วคุณไม่มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาโครงสร้างหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ณวันนี้
ครับ
โครงสร้างที่มันบิดเบี้ยวก็มาจากพวกคุณไม่ใช่หรือถูกไหม
นั่นแหละ จะบอกเลยพี่เก๋เขาเป็นห่วงเรื่องหนี้มาก
อืม
อืม
แล้วผมตั้งคำถามง่ายๆว่าแล้วหนี้ที่มามันมาจากไหนก็
อืม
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 มาจากการปล่อยปละละเลยของพวกคุณไหม
อืม
อืม
การที่คุณหลับตาข้างหนึ่งให้พลเอกประยุทธ์กู้เท่าไหร่ก็ได้เนี่ย
อืม
อืม
นะฮะแล้วมีการคำนวณว่ามันสัมฤทธิ์ผลมากน้อยแค่ไหน
อืม
ในขณะที่พวกคุณเองนะครับปีหกสามเนี่ยนโยบายดอกเบี้ยอยู่ที่หนึ่ง ปล่อยให้คนกู้กันเยอะแยะ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ตอนนั้นไม่เห็นคุณกลัวเรื่องหนี้เลย
เออ เออ
อืม
แล้วมันก็นำมาสู่ปัญหาตรงนี้ถามว่าพวกคุณนั่นแหละละหลวม
อืม
บริหารจัดการไม่ดี
อืม
จนมันก่อให้เกิดปัญหาตรงนี้และแพะก็คือตอนนี้กลายเป็นรัฐบาล
อ่า
อืม
แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พอรัฐบาลจะใช้นโยบายด้านการคลัง คุณก็ขวางเอาไว้ซะหมด แม้แต่ไอ้โครงการ Digital Wallet นะครับ อย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้มีคนที่เรียกว่าเป็นบุคคลจากแบงก์ชาติก็คือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเข้าประชุม
ไม่ไปมาสองนัดแล้วนะ
สองครั้งไม่เข้าประชุมแล้วคุณเศรษฐาถามถึงสองครั้งว่าหายไปไหนก็ไม่เข้าประชุม
ทำไมจะเอาตัวรอดปะ
เออ
จะเอาตัวรอดไหมเพราะถ้ามันมีคดงคดีอะไรขึ้นมาฉันก็ลอยตัวไง
อืม
อืม
ถูกไหม
เออแต่ว่าอันนี้
อืม
เออ
มันเป็นการละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าคะอย่างนี้คือมันเป็นสิ่งที่เขาควรจะต้องมาเข้าเพื่อเพื่อแสดงสปิริตของการที่จะ collaborate หรือว่าร่วมงานกับรัฐบาลเนาะอืม
ก็คือไม่สู้หน้าไง
อืม
ไม่เห็นด้วยแต่ไม่พูด
อืม
อืม
หรือไม่มีปัญญาจะพูดให้เหตุผลว่ามันที่ไม่เห็นด้วยเพราะอะไร
ก็คือขาดประชุมไป
อืม
ก็ขาดไปเรื่อยๆก็เหมือนนักข่าว
ดื้อๆงั้น อืม
เอาส่งคนส่งคนทำงานแทนมาแต่ว่า
เดินถามอะครับ และตอบไม่ได้
คุณควรจะคุณควรจะมาเอง เพราะนี่คืองานใหญ่เช่นสัปดาห์ที่แล้ววันพุธเนี่ย
ใช่
ที่มีการแถลงข่าวของท่านนายกเนี่ยจริงๆผู้ว่าแบงค์ชาติควรจะต้องมาปรากฏตัว
ค่ะ อืมเพราะว่าแต่ละคนที่มานั่งแถลงข่าวหรือว่าเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการก็เป็นเฮดเฮดกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมว่า เออแล้วเวลา
หรือหรือหรือเขาคิดว่าเขาเป็นนายกในโลกของเขาแถวสามเสนไหนพี่
อืม
แต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งอเมริกาที่หน่วยงานแบบนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีความเป็นอิสระ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ทำงานสอดคล้องไปกับ
ใกล้ชิดมากครับใกล้ชิดมาก
นโยบายของรัฐนะ
อืม
นะฮะ
อ่า
เขา เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องออกมาสู่ middle ground ให้ได้
อืม
อันนี้มันคือเหมือนยืนหยัดคนละฝั่งเลยเนาะมันไม่มี middle ground
อืม อันนี้อยู่คนละ ฝั่งเลยแล้วก็ไม่แคร์ด้วยไม่อธิบายด้วยไม่สนใจด้วย
อืม อืม
อืม
อธิบายด้วยเหตุผลเดิมๆแล้วมันไม่ make sense คนก็ตั้งคำถามก็ไม่ต้องคราวนี้เราในฐานะประชาชนเนี่ยเราจะมีคาดหวังอะไรกับแบงก์ชาติในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงได้บ้างไหมคะ
มันไม่ make sense ไงอาจารย์
คืออย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเพราะรู้สึกว่าแบงก์ชาติเหมือนเดินด้วยผู้บริหารหนึ่งคนน่ะ
โอ้โหอาจารย์ พอนักการเมืองเข้าไปแทรกมันก็จะกลายเป็นปัญหาทันทีทั้งๆที่มีนักเศรษฐศาสตร์หลายคนบอกว่าการไม่บริหารจัดการกรอบเงินเฟ้อตามที่ทำข้อตกลงไว้กับกระทรวงการคลังนี่
อืม
อืม
เป็นเหตุได้แล้วนะ
อืมอืม
อืม
ที่คุณบอกว่า target คือ หนึ่งถึงสาม แต่คุณปล่อยให้ติดลบ หกเจ็ด เดือนเนี่ย
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุได้แล้ว
เพราะอันนี้คือ
อืม
อ่าแต่เผอิญบ้านเราเนี่ยพวกนี้คนดีด้วยไงอาจารย์มียอ
งานของคุณโดยตรงถูกไหม
อืม
ยักษ์กำลังคือมันมีนัยยะ
อืม
อืม
แบบนั้นด้วยอ่ะ
อืมฉันเป็นกลาง
ไม่แต่ว่าสิ่ง
ใช่ไหม
อิสระทางการเมืองอืม
ไม่แต่ว่าสิ่งที่ผมผมเอ่อสงสัยมากกว่านี้คือว่า คนจำนวนมากได้รับผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยแต่ปรากฏว่าบางคนกลับลิงโลที่เออไงแบงก์ชาติยังคงตรึงดอกเบี้ยไว้อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับว่าการที่แบงก์ชาติได้คานอำนาจรัฐบาลได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยมัน
อ๋อ ก็
อืม
ก็บ้าเกินนะเนี่ยพวกนี้ยังต้องผ่อนบ้านผ่อนคอนโดอยู่เลยเนี่ยมีหนี้อยู่เลยเนี่ยไม่เข้าใจ
พวกเนี้ย ต้อง ต้องไปถามลึกๆไง ต้อง
มี
อ่ะ
ไปถามลึกๆอธิบายไม่ได้หรอกครับพี่
ค่ะ
อืม
ไม่ได้
เก๋หรือไม่ก็ไม่มีความรู้อะไรเพราะว่าผ่อนมันเท่าเดิมไง
ค่ะ
อืมแต่
อืมยังไง
แต่ประเด็นคือคุณ
ไม่รู้
ก็ต้องผ่อนอยู่แล้ว
ไม่ได้รู้เลยว่าต้นมันถูกหักลดน้อยลงไปเยอะ
อืม
ที่เหลือคือดอกเบี้ยล้วนๆ
อืม อืม
เออ
ไม่แล้วคนเหล่านี้เขาจะปลอบตัวเองด้วยชุดคำอธิบายเชิงศีลธรรมพี่เก๋
นะฮะ เอาเหรอ
ว่านี่ไงเพราะว่าแบงก์ชาติมีหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพของประเทศการการเงินของประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่แบงก์ชาติตัดสินใจอ่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีแล้วเพราะฉะนั้นแม้ว่า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนั้นในปีสี่สิบ
มันเนี่ยเขาจะ
ที่เอาเงินออกไปออกไปโจมตีเอาไปสู้ค่าเงินบาทจนประเทศเข้าสู่
อธิบายอย่างเงี้ย เชิงศีลธรรม
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยครับ จนถึงวันนี้เราได้ดำเนินการใดๆกับผู้บริหารแบงก์ชาติสักคนหนึ่งหรือยังฮะ
นะ
อืม
ถามหน่อย
อืม
ถาม ไม่ได้ประชาชนรับกรรมเหรอฮะ
คือมันไม่รู้สึกว่าไม่มีความรับผิดชอบคือไม่เขาไม่มี accountability เลยเนาะต่อประชาชน
อืม
สิ่งเดียวที่เขามีคือคำคำคำเดิมเดิมที่เขาวนไปวนมาเรื่องเสถียรภาพทางการ
นั่นแหละเสถียรภาพ ใช่ไหม
อืม
เงินของประเทศอืม
แต่ผมงงไงพี่ว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเวลาเขาเรียนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องเสถียรภาพอย่างเดียวเขาต้องคิดถึง growth ด้วยไง
อืม
อืม
ตัว growth engine ต่างๆอะว่าเฮ้ยคุณเอาเงินไปทำอะไรไปกระตุ้นตรงไหนบ้างเนี่ยมันถึง
อืม
อืม
จะทำให้เติบโตได้แต่ผมคิดว่านักเศรษฐศาสตร์บ้านเรามีปัญหาพี่
อ่า อืม
ล่าสุดเห็นเก้าสิบเก้าคนไหมฮะที่ออกมาค้านเรื่องอ่าบ่อนคาสิโน
เออเออ ครับ
ให้เหตุผลว่ามันเท่ากับเอาเงินอีกกระเป๋าเข้าอีกกระเป๋า
เข้าอีเป่าหนึ่งพี่เก๋
โทษโทษนะครับ
เออ
เหตุผลแรกงง
พี่ครับ พี่พี่พูดเหมือนในประเทศนี้ยังไม่มีใครเล่นพนันแล้วถ้ามีคาสิโนทุกคนจะเล่นหมด
เออ ทุกทุกคนทุกคนพอเลิกงานก็ไปสวดมนต์อย่างเงี้ย
ทุกคนเนี่ยโทษนะฮะแล้วทุกวันนี้เงินมันไหลออกไปคาสิโนใน
อ่า
ประเทศเพื่อนบ้านที่เท่าไหร่
หรือในประเทศเราเองที่เป็น
อืม
เออ
สีเทาเนี่ยเท่าไหร่ใต้โต๊ะเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหม
คือ
เออ
คือผมงงมากว่าคนพวกนี้เกิดมาจากกอไผ่เหรอหรือว่าไงหรือ
อาจารย์อืม
อืม
วันๆอยู่มหาวิทยาลัยแล้วก็อยู่วัดอยู่วัดแล้วก็อยู่มหาวิทยาลัย
อืม
คือไม่ไม่เข้าใจโลกของความเป็นจริง
อืม อืม
อืม
ก็เลยใช้ต้องใช้เนี่ยแหละ technical term ต่างๆเนี่ยมาใส่เข้าไป
อืม
อืม
ให้คนไม่ตั้งคำถามหรือพูดกันเป็นนกแก้วนกขุนทองโดยไม่เข้าใจว่าเศรษฐศาสตร์จริงๆแล้วมันต้องเป็นเรื่องที่เข้าใจด้วยสามัญสำนึก
ค่ะ
อืมอ่ะ
ง่ายๆ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยแค่แค่แถลงไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไอ้คนที่ออกมาค้านคือคนที่ไม่ได้ใช้ตังค์หรอก
ปรุงแต่งมันจนกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืมใช่
ถูกไหมเพราะว่าอันนี้มันมันจะเข้าข่ายคนอายุ สิบหก ปีเงินรายได้ต่อปีไม่เกินแปดแปดแสนสี่มีเงินฝากไม่เกินห้า
ไม่สิบแปดแสน อืม ค่ะ
ห้าแสนบาทเนี่ยซึ่งมันมีคนอีกจำนวนมากแต่ปรากฏว่าเอ๊ะคนที่เสียงดังเนี่ยกลับเป็นคนที่แบบสามารถที่จะวิจารณ์ได้ทุกอย่างแล้วคุณก็ไม่ได้ใช้
อืม
อืมอืม
เออนะแล้วนอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องอะไรไหมครับ
นะ เดี๋ยวพี่เก๋รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีว่าทำไมฉันไม่ได้ด้วย
ก็คุณได้ Easy e-receipt ไปแล้วไง
นะเออ
คุณก็ช้อปปิ้งไปแล้วไง
อืม
ใช่ไหม
อ่าเอาแล้ว
อืม
เออ
ขณะเดียวกันนะครับพอรัฐบาลต้องการที่จะเอ่อเพิ่มให้ประชาชนมีกำลังซื้อด้วยการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำปรับเป็น
อืม
สี่ร้อย บ้างจะดันไปถึง หกร้อย บ้างแบบที่เพื่อไทยเคยสัญญาไว้ก็มีกระแสต้านจากทุกภาคส่วนถามว่าคุณไม่อยากเห็นประชาชนกินดีอยู่ดีไม่อยากเห็นประชาชนหลุดจากไอ้เนี่ยที่เรียกว่า
อืม
middle income trap ในบางเหล่านี้บ้างเลยหรือทั้งที่อย่าลืมนะครับว่าในยุคคุณยิ่งลักษณ์เราเคยคุยกันมาแล้วหลายครั้งว่าการขยับขึ้นมาเป็น
อ่าฮะ
สามร้อย บาททั่วประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนั้นเนี่ยมันแทบจะไม่กระทบกับเงินเฟ้อมันกระทบกับผู้ประกอบการเพียงน้อยมากผู้ประกอบการที่ปิดกิจการจากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแทบจะไม่มีนะฮะ
ใช่ครับน้อยมาก นักเศรษฐศาสตร์เองคำนวณนะครับว่าผลกระทบของเงินเฟ้อจากการขึ้นค่าแรงในยุคของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกว่าเงินเฟ้อจะวิ่งมาถึงใช้เวลาสามปี
อืม ค่ะ อืม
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 ไม่งั้นคุณจะอธิบายไม่ได้เลยว่าประเทศอื่นๆเขาขึ้นค่าแรงกันอย่างต่อเนื่องเนี่ย
อืม
เขาไม่ออกมาเห่าหอนเรื่องเงินเฟ้อกันเหรอฮะ
อืม
อืม
เพราะมันมีแหลก
ค่ะ
อืม
มันไม่ขึ้นทันที
อืม
ถูก
อืม
อืม
ไหมครับ
อืม
ถ้าคุณสามารถที่จะเพิ่มค่าแรงเพิ่มศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจ ไปลดต้นทุนการผลิตต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
อืม
เงินมันไม่ได้ขึ้นเฟ้อตามได้ง่ายๆนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องขึ้นต่อเนื่อง
อืมเพื่อจะให้
และให้เงินเฟ้อมันวิ่งไล่ตาม
ค่ะ และให้ตัวตัว เอส เอ็ม อี ตัวผู้ผู้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยปรับตัวทันด้วยกับการเปลี่ยนแปลงคืออย่างน้อยก็จะเห็นว่ามันมีแนวโน้มที่จะต้องขึ้นต่อเนื่อง
เขาจะมี solution ให้ใช่ไหมฮะยุค
ใช่เขาก็จะจะต้องเตรียมตัวใช่ไหมอาจารย์
ยุคของคุณยิ่งลักษณ์นี่ก็คือให้เหมือนคล้ายๆว่า
อืม
มีการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรมี
ปล่อยโลนดอก
loan มี
อืมอืม
soft loan ให้ถ้าคุณจะเอาเครื่องจักรมาแทน
ค่ะ
บุคลากรคนก็มีการไปอบรมมี
อืม
upskill ต่างๆนี่คือมันมีการไม่ใช่อยู่ดีก็ขึ้นมาเฉยแต่ว่ามันมีการคิดในรอบ
ให้สนับสนุนส่งเสริม
อืม
ด้านอยู่แล้ว
อืมเพื่อที่จะให้เขาได้เตรียมตัวแล้วก็ปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีด้วยเข้าสู่เทคโนโลยีที่มันเป็นทันสมัยมากขึ้น
ใช่ฮะ
อืม
นะฮะ
ใช่ไหมคะ
อืมอ่ะ
พี่เก๋ก็ลองคิดดูแล้วกันสมัยผมเรียนจบปริญญาตรีมาใหม่ๆเนี่ยผมสตาร์ทเงินเดือนหมื่นสองนะ
อืม
อืม
มันผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
หมื่นห้า
ปริญญาตรีเพิ่มมาแค่หมื่นห้าและหมื่นห้านี่ขึ้นเพราะคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
ใช่แล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยสิบ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กว่าปีนะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็คือว่าเศรษฐกิจที่มันโตแคระแกรนมันไม่ได้ไปเพิ่มศักยภาพในการเติบโตในด้านบนให้เกิด ladder
อืม
อืม
ให้คนข้างบนขยับไปงานที่
ขยับขึ้นไปได้ดี
ขยับอืม
ดีขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่ให้คนใหม่ๆเข้ามา
เออ
อืม
อืม
ถ้ามันมีกำไรมันก็จะสามารถที่จะแบกรับต้นทุนในเรื่องของค่าแรงที่เพิ่มสูงขึ้นได้
อืม
อืม
นี่ก็คือเศรษฐกิจไม่โตไงครับ
อืม
แล้วเนี่ยวันนั้นทำทำมันนี่มาเธอกับอาจารย์วิโรจน์นะบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำมันไม่ได้ขึ้นมาสิบกว่าปีค่าแรงที่เป็นแค่จบปริญญาตรีนะอาจารย์เฟย์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่หวังว่าจะกู้เงินซื้อบ้านกู้กู้บ้านเนี่ยบอกว่าราคาบ้านมัน
ค่ะ อืม
ก็นี่แหละ
ขึ้นไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า
แต่ค่าแรงไม่ได้ขึ้นตาม
ค่าแรงไม่ขยับเลยถาม
ใช่ฮะ
อืม
ว่า
ก็นี่ไงหนึ่งถึงสามล้านเลยขายไม่ออก
อืมอืม
เออหนึ่งสามล้านขายไม่ออกแล้วถามว่าคนที่จะขยับ ladder ของชีวิตได้ก็คือคุณต้องมีอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่เขาจะเติบโตต่อไปได้
อืม
อืม
คนมันก็เลยไม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างก็เลยกลายเป็นการ
อืมอืม คือคนอยากซื้อแต่ไม่มีไม่สามารถจะซื้อได้
เข้า
แล้ว
ถูกไหม
ไม่ถึง
แบงก์ก็ไปเข้มงวดอีก
อืมทำไม่ถึง
อ่า
อย่างเงี้ย
อืม อืม
งงไปหมดเลยฮะ
มันเป็นวัฏจักรที่แบบว่ามันแก้ยากนะคะแต่ว่าอืม
นะฮะ กลัวหนี้ซึ่งตลกมากเลยหนี้แจกยุคประยุทธ์ไม่กลัว
อืม
อืม
แต่คนจะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยกลัว
แต่หนี้อย่างเงี้ยเป็นหนี้ที่ดีไง
อันนี้มันเป็นหนี้ที่ดี
ใช่
<laughs> มันไม่ใช่เป็นหนี้เพื่อที่ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วก็ซื้อแล้วก็จบไปอันนี้มันคือเพื่อ
นะ
ใช่
ก่อให้เกิดเอ่อความมั่นคงในชีวิต
อืม
แล้วพี่เก๋เห็นตัวเลขล่าสุดยังของการแก้หนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยใช้เงินไปแล้วทั้งสิ้น
ค่ะ
สามแสนกว่าล้านบาท
โอ
อืม
้
คุณบอกว่าไม่ให้ใช้ดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คุณเอาเงินไปใช้หนี้
อืม
ซึ่งเงินไปใช้หนี้
ซึ่งเป็นหนี้ที่คุณสร้าง
ซึ่งการ
อืมตัวเอง
การเอาเงินไปใช้หนี้คือการเอาเงินไปเคลียร์บัญชีเฉยๆซึ่งไม่ก่อให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจแต่ว่า
เออ
ถ้าสามแสนล้านตรงนี้ถูกเอาไปใช้เพื่อก่อให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจจับจ่ายใช้สอย
เออ
multiplier effect มันเท่าไหร่
อืม
ใช่สิงงมากอะแล้วคนเป็นหนี้เป็นสินมันง่ายนิดเดียวครับบ้านเรา
งงมาก อืม
คนเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่า เศรษฐกิจไทยมันเติบโตไม่ทันค่าใช้จ่ายของเขาเ
ค่ะ
อืม
อืม
ขาก็ต้องเอาเงินอนาคตมาใช้นั่นก็คือการ
อืม
ก่อหนี้ทั้งในระบบนอกระบบบัตรเครดิตอะไรต่างๆเหล่านี้
อืมอืมค่ะ
เออ
คุณบรรเทาได้ด้วยวิธีการแบบนี้แต่สุดท้ายคำตอบสุดท้ายอยู่ที่โกรธ
ฮะ อ่ะ
อืม
ไม่มีโกรธคุณไปไม่ได้
ใช
แต่ถ้านโยบายการเงินไม่เอื้อต่อการให้เกิด
่
growth นี่มันต้องทบทวนตัวเองอย่างหนักไหม
ใช่
ใช่
ว่าจะมีไว้เพื่ออะไรอะ
อืม
ถ้าอย่างนั้น
นั่นสิ
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในรายการ
อะใช่ไหม
Talking Thailand ช่วงหน้านะครับเราเชิญคนที่เคยนั่งอยู่ในธนาคารแห่งประเทศไทยแต่วันนี้ก้าวเข้ามานะครับเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนะครับมาพูดคุยกับเรานะครับว่าประสบการณ์ที่เขาเนี่ยเคยนั่งอยู่ในธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นอะไรบ้างแล้วจะมาสานต่อสิ่งเหล่านั้นด้วยนโยบายของเพื่อไทยกับการเป็นรัฐบาลได้อย่างไรสักครู่นึงกลับมาใน Talking Thailand ครับ
คันแล้วไม่ต้องเกาใช้กันเกาเวียนหัวไม่สดชื่นใช้กันเกาเลิกจกยาหม่องบอกลามือเลอะใช้กันเก่าบามสมุนไพรแบบแท่งพกพาง่ายขนาดกระทัดรัดแต่สรรพคุณอัดแน่นเต็มแท่งทาจุดไหนดมเมื่อไหร่ก็สะดวกไม่เลอะมือบรรเทาอาการคันตามผิวหนังบรรเทาอาการแมลงสาบกัดต่อยดมบรรเทาอาการเบลอวิงเวียนศีรษะใช้ทาบีบนวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยดมแล้วสดชื่นพกง่ายใช้ระหว่างวันผลิตภัณฑ์โอท็อป Made in Thailand สินค้าจากภูมิปัญญาชาวบ้านทุกหนึ่งชิ้นรายได้กระจายสู่ท้องถิ่นกันเก่าชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสั่งซื้อได้ทาง voice ที วี ดอท ช็อป หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่